สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก AUTO LIFT TECH นะครับ จะมารีวิวรถ Pajero Sport นะครับ มาติดสินค้าที่ร้านนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ เราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกก็จะเป็นโช้คคู่ฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็มีตะแกรงกันหนู มีซุ้มล้อนะฮะกันโคลนนะครับ แล้วก็ มี การขโมยล้อยางอะไหล่ แล้วก็มีนี่ฮะ ซีลลดเสียงนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะ90%ของ Pajero นะครับ ติดทุกคันที่มาติดฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เราลองมาดูกันนะครับ การทำงาน นี่ อันนี้เราโชว์สั้นๆนะครับ การทำงานสามารถสั่งการได้ด้วยรีโมทนะฮะ เซ็นเซอร์เท้า แล้วก็เปิดปิดได้ด้วยตรงที่ฝาท้ายนะครับ ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า แล้วก็ต่อไป มีจอนะครับ จอ iTouch 10 นิ้วนะฮะ รุ่นพรีเมียมนะครับ ตรงรุ่น นี่นะฮะ พี่เขาจัดชุดใหญ่จริงๆครับคนนี้ นี่นะครับ สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ แอปจาก Play Store ดาวน์โหลดได้หมดครับ จุก YouTube Line Facebook นะฮะ แล้วก็นี่ครับสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่ง TPMS นะฮะที่วัดลมยาง อันนี้ยังไม่ได้วิ่งนะครับ พอออกวิ่งก็จะขึ้นครบทั้ง 4 ล้อ แล้วก็นี่ครับ กล้อง Night Watch นะฮะ สินค้าขายดีมากนะครับ เข้ามาล็อตแรกหมดแล้วนะครับ ยังไงหากใครสนใจนะครับ โทรได้เลยนะครับ สอบถามได้เลยที่ AUTO LIFT TECH นะครับ สวัสดีครับ